สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่กับคุณ วี เค Boy เกมอีกเกมหนึ่งนะครับ โอเค เขาจะเล่นอะไร ม้าซ้ายเหรอ <laughs> เขาเล่นม้าซ้ายอีกแล้วครับผู้ชม เราต้องใช้วิชาแผนทะลวงม้าซ้าย นี่ เรามีแผนทะลวงม้าซ้ายอยู่นะครับ เขาเริ่มแบบชะงักไปแล้ว เฮ้ย ม้าซ้าย อ่า ไม่เคยเจอแต้มนี้สิ เราทิ่มไปเลยครับ ม้าซ้ายกระจาย เรียบร้อย เราดันขึ้นไปตรงๆนะครับ อย่างนี้ เอ้ย ไม่ใช่ เราดันเม็ดเออ เดินเม็ดเฉียงๆขึ้นไป โอเค อ่ะ เราเอาม้ามาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อแบบว่ากดดันเบี้ยด้านหลังเขา เขาน่าจะต้องเอาโคนมาผูกกันแหละ เออ นั่นแหละ โอเค ไปครับ โคนเราไหล เดี๋ยวเราจะทิ่มมาเขานะครับ อย่างนี้ กินครับผม ไง เบี้ยเราสวยงาม ไปครับ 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 มาขึ้นครับ เขาจะไม่กินเราสองนะครับท่านผู้ชม เราทิ่มไปเลยดีกว่า เพราะว่ามาเขาก็โดดลงมาไม่ได้ เพราะว่าม้าเราจะกินเขา โซซัสโซเซ ถอยไปไกลๆเลย อืม น่าจะถอยไปไกลเลยครับ ไปครับ คุมเบี้ยไว้ก่อน ใช่ ที่ผมไม่รีบดันเบี้ยเพราะว่าจะเอาโคนไหลนะครับ จะเอาโคนไหล ไปครับ ไปครับ ไป ไป ช่วยกันไป เดี๋ยวเราต่อเรือเข้าไปเลยก็ได้ เอ่อ ต่อเรือเข้าไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับ อืม เขาเปิดละ มา โคนเราไหลครับ มาเขาจะโดดลงมาเปล่า โดดลงมาอุดไหมอย่างเงี้ย แบบอุด อ่าฮะ ซิกแซกดิกแดกกินเรือดีครับ อย่างนี้ เอาไงครับ เอาไง เรือ จะลงมาเหรอ อืม ดีมาก กินเลยครับ ต่อไปให้หมดหมดไปเลยดีกว่า หมดปัญหา เอาสิ เอาไง กินเปล่า เพราะว่าตอนนี้เราได้เปรียบนะครับ เพราะว่าแต้ม เอ่อ แต้มเราสูงกว่า ไม่ใช่แต้ม ไม่ใช่แต้มสูงกว่านะ แต่ว่า ไอตัวหมากเราขึ้นไปได้สูงกว่าครับ โอเค เขาก็ดันมานะครับ เพื่อที่แบบว่า เฮ้ย ไม่กินนะ อะไรอย่างงี้ ไป เราเอาตัวนี้ไว้ก่อน เขาอาจจะกินตัดโคนอะไรแบบนี้นะได้นะ เดี๋ยวไม่ก็กินหมา เดี๋ยวเราเตรียมเอาโคนอีกตัวมาหมุนแล้วครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าม้ามันติดม้าของเขาอ่ะ มันเหยียบกันเอง อืม เอาไงครับ เอาไง อ๋อ เอาเม็ดมาต่อเว้ย ถือว่าเป็นการกระทำที่ฉลาดนะครับ อืม ไปครับผม เสริมกำลังครับ เดี๋ยวเราต้องถอยม้ามานะครับ ไม่ได้แล้ว หรือไม่ก็ต้องรีบ รีบเดินโคน อ่า เขากินโคนไปเลย เขาคงแบบหมดความอดทนแล้วแหละ ประมาณนี้ โอเค เขากิน เขากินมา เขากินมา ได้ครับผม มา เรากินเรือครับ กล้าเปล่า เดี๋ยวเราจะกินเม็ดเขาไปเลยนะครับท่านผู้ชม ตัดปัญหานะ โอเค ไป เม็ดเราไปบ้าง ทำหน้าที่แทน กินไปเลย เขาต้องเอาโคน เอ่อ เขาน่าจะเอามากินหรือเปล่า หรือว่าจะเอาโคนกิน อ่า เอาโคนกินครับ ไปครับ ม้าเรามาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดทิ่มโคนนะครับ ถ้าเขาเอาเรือมากดเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขยับคุณหนีแล้ว ไม่ก็ทิ่มโคนไปเลย อืม เราได้เปรียบแล้วต่อเรือไปเลยครับ เราได้เปรียบแล้ว กิน เดี๋ยวคุณเราจะบูนะครับท่านผู้ชม ไปครับโคนหมุน เรามีม้าสองตัว มันได้เปรียบอย่างเห็นเห็น ไป เขาน่าจะเอาม้าย้อนไปเพื่อจะส่งโคนลงมานะครับ ซึ่งโคนเราก็มาแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทิ่มเบี้ยไล่โคน เอ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย คุณบ้าหรือเปล่า คุณลืมหรือเปล่าว่าเบี้ยตัวนี้มันฟรีอ่ะ กินเลย เบี้ยฟรี อีอี อีอี ดูสิเขาจะแก้ปัญหายังไง อ่า ว่าแล้วเขาต้องดันเบี้ยตัวนี้เพื่อยืดชีวิตนะครับ กินครับผม อืม ถอยไปตำแหน่งเดิมนะครับ อืม เอาวะ เฮ้ย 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 มันรอดไปได้ตัวหนึ่งว่ะ เดี๋ยว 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 หรือว่าเราจะกินก่อนดี ไม่ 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 เราต้องมาช้อนก่อน เราต้องมาช้อน เราต้องมาช้อนเบี้ยก่อน คุณเขาลงมาไม่ได้ครับ เพราะว่าตาม้ามันป้องกันอยู่ เบี้ยตัวนี้ก็น่าจะฟรีแล้วแหละ โอ้โห แล้วมาก้าวร้าวใส่ฝั่งนี้ คนหนีเลย มาเขาขยับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาเราจะกินเบี้ยฟรีแล้ว เอาไงกิน โอเค อ้าว ยอมแพ้เลย พอแล้ว เรายอมแพ้แล้ว